สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์
ถ่ายเลยร้านนี้ถ่ายเลย
พา เอฟ ซี มา
อะไรนะ พ่อมึง พ่อมึง กุ้งทอดมันเออทำไมถึงเขียนว่าพ่อมึงด้วย ทำไมไม่เอาแม่มึงอ่ะ ฮะ ทำไมไม่เอาแม่มึงอ่ะ
นี่เป็นร้านทอดมัน
อ๋อพ่อหล่อไหนแม่ไปไหนแม่ไปไหนแม่ ไปไหนแม่
เออ
ตายแล้วพูดอย่างเงี้ยแม่บอกกูไม่ช่วยแล้ว พูดอย่างเงี้ยแม่บอกกูไม่ช่วยแล้วกูกลับบ้านแล้ว เพราะพ่อหล่อ ทอดมันกุ้งสิบบาทเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนของตลาดก็ขายดี
โอ้โหคนลุมเลยครับ
ร้านเนี้ยไม่เคยโปรโมทให้เลยแต่ขายดี วันนั้นพี่ยาไปไว้ท้ายตลาดนะอยู่ในป่าก็ขายดี
ขายดี
เออเพราะพี่ยาบอกแล้วถูกและดีอยู่ที่ไหนคนก็ตามไปแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราให้เขาไปอยู่ในคลอง
<laughs>
ดูดิว่าคนจะตามไปไหม นะ
ไปอยู่ที่คลองเลยนะ
อ่าเขาขายดีมากคิวอยู่ไหนคิว โอ้ยคิวอยู่นี่คิวอยู่นี่
โอ้
นี่คิว
ทำไมถึงทอดมันพ่อมึงอ่ะ
อ๋อมีที่มา
นี่นะมากันทั้งบ้าน มากันทั้งครอบครัว จ้า จ้า ที่ละสิบบาท โอ้ยมันอร่อยมากเลยนะตุ๊ก
ดู
มันอร่อยมากเลยพี่ยากินแล้ว กินตั้งแต่วันที่เขามาให้กินมานานแล้ว แต่ว่าพี่ยาไม่ออกสื่อไงวันที่กินมานะ
ชิมแล้วผ่านถึงได้มาขาย
ผ่านผ่านแล้วถึงได้มาขาย แต่เราแอบกินกันหลังบ้านไงเราไม่กินบอกสื่อแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนแรกลมเข้าดี
แต่ว่าผ่านตั้งนานแล้วแหละ
คือตอนเนี้ยไม่รับชิมเลยนะ
ไม่รับชิมเลยเพราะว่าพี่ยาจะคัดเองแม่ค้าพี่ยาจะไปเลือกเอาในยูทูบ พี่ยาจะเลือกเอาที่แบบว่าร้านที่เขาไปถ่ายแล้วดังๆอ่ะแล้วก็เหมือนกับว่า ไม่ใช่ว่าดังอย่างเดียวไปเลือกดูเอาด้วยว่าแม่ค้าคนนั้นใจดีไหม อัธยาศัยดีไหมแล้วดูดิบ้านเนี้ยยิ้มทั้งวัน
มีคนมีคนคอมเมนต์มา
อืมบ้านเนี้ยนะ
นี่นี่นะยิ้มทั้งวันเลยนะ
ยิ้มทั้งวัน ไม่ว่าจะอากาศร้อนหรือไปอยู่ตรงไหนอยู่มุมไหนของตลาดพี่ญาคนรุมนะ ยิ้มทั้งวัน
ยิ้มทั้งวันเลยนะ
ไม่เคยที่จะอารมณ์เสียกับลูกค้า อันนี้พี่ยาเดี๋ยวมองอยู่มองอยู่แต่ไม่บอก มีคนคอมเมนต์มาเยอะว่าร้านนี้นิสัยดีทั้งบ้าน เอามาหมดยังเนี่ยมาหมดบ้านยัง ยัง ปู่กับย่ายังไม่ได้มา แล้วปู่กับย่านะแล้ววันหลังให้เอาปู่กับย่ามาด้วยนะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าครอบครัวตัวอย่างนะ คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ อารมณ์ดี ทั้งวัน แล้วเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำนะ แต่ละคนที่นี่เป็นไรหนูเป็นไร เภสัช ตอนไม่ทันแล้ว เภสัชอยู่คนนี้เป็นไรพยาบาล คนนี้เป็นไร อ่าโฆษณาแม่ไอ้คนนี้ อ่าคนนู้นคนนู้นเป็นไร เป็นตำรวจ
โอ้
เออเป็นตำรวจ บ้านนี้มีครบ คุณพ่อเป็นทนาย
ว้า
พี่ยาครับคนนี้เป็นไรครับ คนไหน เป็นเบาหวาน
ว้า
เป็นไรนะ
เป็นเบาหวาน
เบาหวาน
เฮ้ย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 ตลกอ่ะพี่เอกพี่เอกบอกไม่น่ามาเลย พี่เอกบอกว่า
ช็อกเลยวันเนี้ย
แล้ว
ชากังลาวก็มา
พี่เอกอยากเป็นเบาหวาน
จะเออแดกกับอะไรตะเวนแดกอยู่ตรงโน้น
ไปเดี๋ยวเราก็คือให้พี่ตุ๊กลอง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 ถ่ายเขาดูนะมาพี่ยาชิมให้
ดูทุกวันเลย
คือพี่ยาแต่เคยกินแล้ว
ไม่ไม่ได้มาสักทีไม่เคยได้มา
แล้วดูดิว่า ผ่านมากี่อาทิตย์นะ สองอาทิตย์ เอาไม่เอาวันร้อนดิพี่ยา เออ พี่ยาจะชิมดูว่าเขาจะทำได้อร่อยเหมือนเดิมไหม
ครับ
ตอนที่เอามาชิมนะ
ครับชิมนานแล้วใช่ไหมครับพี่ยา
อ่าถ้าไม่อร่อยหน้าแตกเลยนะ ถ้าไม่อร่อยหน้าแตกเลยนะ ร้อนไหมร้อนไหม ดูที่ว่ามันจะอร่อยเหมือนเดิมไหมร้านนี้
ร้อนใช่ไหมฮะ ร้อนนะครับ
เหงือกวางยังเหงือกวางยัง
ร้อนอยู่ร้อนอยู่เดี๋ยว
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
เออ เอาได้เลยจัดเลยจัดเลย
เอามาสิบชิ้น
เออ
ไม่ทัน
รอก่อน รอก่อนทอดไม่ทันครับรอก่อน
สิบปีหนึ่ง
กินไหม เตรียม
น้อยไปอ่ะ
ยาถือไหม
มากันครอบครัวเลยครับ
ไปหาของกิน
โอ้อันนี้พี่ตุ๊กชิมเองเลยพี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก คนชากลางลาว
แตกหมดแล้ว
เหงื่อแตกร้อนครับ
ไม่ไม่ ผมจะกินเหรอ
ปากหนา
ครับผม
ฮะ
เกาะ
ปากหนา
ต่อคิวตรงนี้ได้เลยนะคร
รอหนูนะพี่ตุ๊กรอหนู
ับคุณแม่
ต้องต่อคิว
ถ้ามองมาล่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นี่พี่ทีม ร้อนนะครับร้อน
ร้อนร้อนระวังร้อนนะพี่ตุ๊กระวังร้อน
ร้อนร้อนร้อน
วันนี้วันนี้พี่ตุ๊กยังร้อน
โอ้ร้อนครับ
วันนี้พี่ชาเป็นตากล้องเองเลยเห็นไหมเนี่ย
เป็นไงอร่อยไหมน้ำจิ้ม
อร่อยอร่อยน้ำจิ้มอร่อย
อร่อยอร่อยมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยดูดิ โอ้ย ดูดิมันสวยขนาดนี้เนี่ยสิบบาทอะ ทุกเอาอีกคำนึง
ร้อนร้อนร้อน
อร่อยไหม
ร้อนร้อน
อร่อยไหม
ร้อนอร่อย
<laughs>
ยอดมาก
เดี๋ยวนี้พี่ตุ๊กก็แต่งตัวหล่อนะ
เออนะ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับ ได้เดี๋ยวนี้ออกกล้องบ่อย
เขาบอกว่าไงนะพี่ยาพักหลังเนี่ยพี่ยาคัดแม่ค้าที่หน้าตาเปล่าวะ บอกทำไมแม่ค้า
เอาไม่เห็นพี่ยา
เขามาเองใช่ไหมคนมันหน้าตาดีเอง ไป ถ่ายต่อนะ ถ่ายต่อนะถ่ายต่อ
พี่ยาก็
มาจบคลิปให้เขาก่อนไหมจบคลิปให้เขาก่อนไหมแล้วพี่ตุ๊กไปถ่ายนะ คนไหน คนไหนอยากกินทอดมันกุ้งพ่อมึง
ว้า
พ่อมึง
พ่อมึง อะไรนะพ่อมึงทอดมันกุ้งโดนัท
พ่อมึง
ให้มากินได้ที่โรงงานพี่ญาคนรุมขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าวันธรรมดาเขารับราชการกันบ้านเนี้ยเขาไม่มา แต่ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาเราจะขายตั้งแต่เก้าโมง
อ๋อ อัปเดตใหม่นะทุกคน อัปเดตใหม่เริ่มหนึ่งเมษาขายตั้งแต่ หนึ่งทุ่ม จนเอ้ยขายตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะทุกคน โอ้โหดู บรรยากาศ ในโรงงานโกดัง ตลาดโกดังพี่ญาคนรุมนะครับ
ไปซื้อผ้าเย็นมามั่ง ผ้าเย็น
ร้อนจริง เอฟ ซี มีลูกค้ามี เอฟ ซี มาขอพี่ญาถ่ายรูปด้วยนะครับทุกคน
ไปร้านอื่นต่อ เดี๋ยวนี้ไปร้านร้านนี้ยังไม่ได้ถ่ายเหรอ เอวน้องเอว เฮ้ยเจ้าของร้านไปไหนวะ มา วันเนี้ย วันเนี้ยพี่คนหาชากลางเราจะมาลองชิม ว่ามันอร่อยจริงไหม มันจะอร่อยสมความร่ำลือไหม เอามาน้องเอวมา
พี่ยาพี่ยา เอฟ ซี พี่ยาโดยตรงเลยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน เขาถ่ายรูปก่อน อ่าวันนี้เจอตัวจริงแล้ววันนี้เจอตัวจริงแล้ว
น้องเอวน้องเอว ชิมหน่อย
ได้ถ่าย จับถ่ายรูปแล้ว จับถ่ายรูปแล้ว พี่ญาคนรุม
ชิมพี่ยาชิมแล้วให้พี่ชิม ร้านนี้คือเกี๊ยว เกี๊ยวอะไรนะเกี๊ยวเด้งจัมโบ้น้องเอวที่ดังที่ดังในตอตอนะ คือร้านนี้ดังมาก ร้านที่พี่เอิร์ธเคยไปถ่ายอ่ะเขาก็มาขายบ้านเราที่เขาขายอยู่ เพราะว่าเขาไม่ว่างเขาไปขายที่อื่นขายที่ไหนนะหนู
ตลาดรถไก่ฟ้าค่ะพี่ยาตลาดรถไก่ฟ้าตั้งแต่มี
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยนะครับ
จนถึงสามทุ่มทุกวันนะคะตรงนั้นแต่ว่าถ้าพี่ยาจะมาแค่เสาร์กับอาทิตย์ตอนเช้าก็จะเริ่มขายของตั้งแต่แปดโมงจนถึงสามเฮ้ยบ่ายสองจนกว่าของจะหมดบางทีก็หมดก่อนนะรีบมาช่วงเช้านะคะ
แล้วก็เดือนหน้าเขาให้ขายถึงหนึ่งทุ่ม
อืมขยายเวลาได้แล้ว
ได้ เดือนหน้าเขาขายถึงหนึ่งทุ่มนะบ้านพี่ยา
เดี๋ยวเดือนหน้าหนูไปวัดไร่ขิงด้วยพี่ยา
เออ
เดี๋ยวเดือนหน้าหนูไปวัดไร่ขิงด้วยนะคะเดือนเมษาต้นเดือนเลย
อันนี้พี่ตุ๊กกินเพราะตัวพี่ยาน่ะกินแล้วมันอร่อยจริง
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
กุ้งกุ้งกุ้งสิบชิ้น
ตุ๊กมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมระว่างนิดนึง
วันนี้วันนี้พี่ยา พี่ยาเป็นตากล้องเองนะทุกคนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะพี่ยาเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสองกุ้งก่อน
ว้าว
นี่เอาเลยพี่ตุ๊กเอาเลย
ดูดูดู
เป็นไงเด้งไหม
เด้งนุ่มมากเลย
อ่า
แล้วก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ยอร่อย
ตัวน้ำจิ้มอร่อย
ชอบเลย
เพราะอะไรรู้ไหมน้ำจิ้มถึงอร่อย ปั่นใหม่ๆสดๆปั่นตรงนี้เลย ลายไหล อร่อยจริงนะ ไม่เอาพี่ยาพอแล้วพี่ยากินหลายอย่างแล้ว เจ้าของร้านขำ
พี่ยาพี่ยาชิมหลายรอบแล้วค่ะ
ยาบอกกินจนตัวกลมแล้ว
ชิมทุกร้านเลย ค่ะ
วิธีทำก็ไปถ่ายได้นะ ก็มาถ่ายไหมก็มาเก็บภาพ
มารอบนึงแล้ว
พอมารอบนึงแล้ว
พี่เดี๋ยวปิด
คลิปให้เขานะ ก็คือคนไหนอยากกินอ่ะเกี๊ยวเด้งจัมโบ้ร้านน้องเอว ขายวันเสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าวันธรรมดาเขาไปขายที่อื่นใช่ไหมล่ะ มาได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ เดินลงมาก็เจอเลยร้านเขาโดดเด่นมากนะก็คือเจ้าของร้านจะยืนอยู่หน้าร้านตลอด มาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะมากันได้ มากันได้เลยเพราะว่าน้องเอว
มาช่วงเช้าได้เลย
อ่ะคนไหนอยากลองชิมคนที่ว่าพี่เอิร์ธเคยไปถ่ายเขาแล้ว
เดี๋ยวบ่ายไม่เจอ ได้ค่ะพี่เอิร์ธเคยไปแล้ว
ใช่พี่เอิร์ธเคยไปแล้วแล้วมาลองกินดูนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ยาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ไปขายตรงนู้น
เข้ามาเลือกกันได้เลยจ้า
อุ้ยมี มีรางวัลด้วยนะครับเนี่ย ใครอยากรวยรวยครับพรุ่งนี้รวย
ข้าวหลามไหมจ้าข้าวหลามสูตรโบราณเลยจ้าพี่จ้าพี่ขาวนะจ้า
ถ้ามาดูกันนะว่า ตั้งแต่แจกสูตรไปเนี่ยชีวิตเป็นไงดีขึ้นไหม ขายดีขึ้นไหม วันนี้เอากล้วยมากี่ เจ็ดสิบพี่ยาว่าไม่น่าพอ พี่ยาว่าไม่น่าพอไปเอามาอีกสามสิบหวีไปให้ได้ร้อยหวีนะ จะได้ตั้งว่ากล้วยทอดร้อยหวีไปเลย
จะพยายามไม่ได้ร้อย
พยายามไม่ต้องพยายามเราได้แน่ๆวันนี้
ยังไม่ขึ้นราคา
ไม่ขึ้นราคา ยิ่งดัง อันนี้คอนเซ็ปต์เดียวกับพี่ยายิ่งดังยิ่งรวยยิ่งขายถูก
บรรยากาศนะทุกคน พี่ญาพา
ตัวสามสิบมาบ้านเรา
มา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 
ปูนเหรอ
นั่นไง
คนลงเนี่ย
อ๋อรอรอ
ร้านนี้ก็นึ่งไม่ทันจ้ะ ร้านนี้อร่อยมาก
ถึงกลับเลยนะ กลับเอง
ร้านนี้
นี่
มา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  ร้านนี้ก็แจกน้ำมะพร้าวด้วย
อ๋อ
มะพร้าวด้วยเหรอ
เป็นขนมตาล
แจกน้ำมะพร้าว ร้านขนมตาล
ร้านขนมตาลนี่ขายดีอยู่แล้ว
ขายดี
ร้านขนมตาลนี่เป็นเป็นขนมตาลแท้ๆเลยนะ ก็ดูลูกตาลอันนี้อร่อยลูกค้าจะคอมเมนต์มาว่าอร่อยร้านนี้ไม่เคยมี ไม่เคยมีคอมเมนต์ที่ไม่ไม่อร่อยมีแต่อร่อยนะอันนี้ วันหลังก็จะแจกสูตรป้าไม่รู้ถามเขาดูดิ ขนมตาล แจกไม่สูตรน่ะ สักพักหนึ่งร้อยรวยแป๊บหนึ่ง ให้ได้ก่อนเดี๋ยวรวยเดี๋ยวแจกแน่รอแป๊บหนึ่ง
<laughs>
ไม่นานเกินรอรวยแน่ๆ นี่นี่ร้านนี้แจกสูตรไปแล้วเป็นไง ร้านนี้แจกสูตรไปแล้วเป็นไง
หมึก
ขายดีกว่าเดิมไหม
หมึกย่างหมึกย่างหมึกย่างครับหนักมากหนักมาก
หนักมาก ขายดีหนักมากไง คือแจกสูตรแล้วคนรุมตลอด สวยอ่ะ ที่สิบบาทอะพี่ตุ๊ก
อ๋อสิบบาท
สิบบาท
หมึกสาย ตัว
ได้
ตัวละห้าบาทอะ
ขายลูกค้าไหมอ่ะ เอาไปขายลูกค้าไหม แล้วพี่ยาชิมอีกแล้ว
จริง
ชิมไหม
เอาเราชิมไม่ได้พี่ชิมไม่ได้
คนละตัว
พี่ยาพอแล้วพี่ยาอ้วนพอแล้ว อ๋อเหรอ ตุ๊กยังไม่อ้วนตุ๊กเอาเลย มาพี่ยาถือกล้องให้
โทษโทษพี่
เค็ม พี่ตุ๊กเอาเลย
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งร้านนะทุกคน ขายดีมากๆครับ บรรยากาศนะครับ นี่ตลาดร้านพี่ญาคนรุมนะทุกคน ดูครับ โอ้โห โทษครับ ไปไป
ย่าพี่ย่า พี่ย่า โอ้ยมาจ้าโอ้ยตั้งไหน
พอพอถึง ก็จะมี เอฟ ซี นะครับมาขอถ่ายรูปเยอะเลยนะครับทุกคน
แม่ก็บอกเป็น เป็นตามที่พี่ยารีวิวเลยอร่อยทุกอย่าง
เออดึงตังกันมาคนละร้อยสองคนสามี แล้วเราก็ชิมกันคนละครึ่ง
ยังเหลือยังเหลือ
เออ
ยังไม่หมด
เหลือแล้วไว้ทำบุญ
เหลืออีกสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ดูดูดู ป้ายป้าย
ไป เอามาเร็วมาเร็ว สอนลูกหลานว่าให้ดูพี่ยาเป็นตัวอย่าง ขอบคุณค่ะ
ถ่ายด้วย
พี่เอาเอาเอา เอาให้หนูถ่ายเออเออเออ ป้าถ่ายแล้วนะ
โดนว่าเป็น เบาหวาน
พี่เอกโดนแล้วพี่เอกโดนแล้ว
ไปเราพี่ว่าจะ
โดนแล้ว
เป็นยูทูบเบอร์
ครับ
เป็นหวาน
พอพี่เอกตายเบาหวานขึ้นเลยกัน
ป้าย ป้ายมาถ่าย
มาเราจะเล่นเราเป็นยูทูบเบอร์โอ้เล่นเราเป็นเบาหวานไปไม่เป็นเลย
ไหนล่ะกล้อง
มาเร็ว
เยอะมากทุกคน มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะครับ นะครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ